โย่ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปดอนเมืองเพื่อขึ้นเครื่องไปนครศรีธรรมราชกัน ตอนแรกทริปเนี้ยจะเกิดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะแต่ว่าพอดี วีคที่แล้วมีเอ่อพายุเข้าที่นครศรีธรรมราชก็เลยทำให้ ไม่สามารถไปได้ แล้วก็โชคดีมากเลยอะตอนแรกจองด้วยไอ้แพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันอะแล้วทางโรงแรมอะก็ยอมคืนเงินให้เพราะว่าจริงๆแล้วอะใน condition คือห้าม cancel แล้วก็ห้ามเลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างที่นครศรีธรรมราช ถึงนครศรีธรรมราชแล้วเดี๋ยวเราไปเอารถที่เช่าไว้กัน วันนี้เช่าของรถเฮิร์ตมานะ ใช้เป็น voucher ซึ่งข้อดีของเจ้า voucher คือเราสามารถคืน rate ได้สี่ชั่วโมง ถ้าใครไปแบบประมาณวันแล้วบวกสี่เนี่ย อันเนี้ยคุ้ม เรามาเช่ารถเรียบร้อยแล้ว ก็คือน้องเขาไม่มีออฟฟิศอยู่ในสนามบินก็เลยรับเรามาเพื่อมาทำสัญญาที่บริษัทเขา แล้วคราวนี้วันนี้สำหรับยานพาหนะคู่ใจเราก็คือ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง จะเป็นคนพาเราไปทุกที่สำหรับทริปนี้ ตามมา ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยก็ต้องแวะกินข้าวเช้าก่อนนะ สูตรสำเร็จสำหรับคนที่มานครก็ต้องมากินข้าวเช้ากันที่ร้านโกปี แต่จริงๆแล้วคือมันมีหลายสาขามากเลยอะแต่ว่าพอดี search จาก Google สาขานี้ใกล้สุดก็เลยเลือกสาขานี้อ้าวตามมา อาหารมาแล้วเขาบอกกันว่าไปกุเต๋อร่อยก็เลยสั่งไปกุเต๋แล้วก็มีขนมจีบ โกปี โกปีชิโน่เป็นกาแฟสดผสมฟองนมอยู่ข้างบน แล้วก็มีชาฉ่ำนะ ไข่ลวก แล้วก็อิวจากล้วยก็คือปลาต้องโก สั่งได้เป็นชิ้นเลยนะ แล้วอันนี้ส่วนอันนี้ก็คือข้าวมันแกงไก่ มื้อนี้เบาๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหนักๆตอนเที่ยง โอเค กินกันเลยดีกว่า หิวหิวหิว น่ากินอะ ซี่โครงดีอ่ะนุ่มมาก ได้ยินปะ โอเคหมดเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างเช็คบิลเรียบร้อยแล้วทั้งหมดมื้อนี้ก็คือ สี่ร้อยหกสิบ บาท เช็คบิลเรียบร้อยแล้วไปกันต่อดีกว่า โอเค หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มาพบกับภารกิจหลักของเราก็คือมาไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ สำหรับเพื่อนๆใครที่ยังไม่เคยมานะ เออแถวเนี้ยก็จะมีประทัดขายเยอะมากเลย ไม่ต้องกังวลเกือบทุกร้านเลย แล้วราคาก็ค่อนข้าง standard นะหมื่นนัดอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็มีรวมทั้งถึงของเซ่นไหว้อย่างเช่นไก่ แล้วก็พวกชุดทหารของเล่นเด็ก ถ้าเกิดใครไม่อยากหอบหิ้วมาจากกรุงเทพก็แวะมาซื้อแถวนี้ได้เลย นี่ใกล้ถึงวัดแล้วเห็นไหม ไก่เต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันดีกว่า เดี๋ยวแวะซื้อประทัดก่อนลืมลืมแล้วก็เข้าไปไหว้กันเลย ซื้อประทัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ไอ้ไข่กันดีกว่า วันนี้เราบนไว้ที่สองหมื่นนัด <laughs> วันหน้าเราจะบนไว้ที่สามหมื่นนัดนะ ขอก็แถมน้ำแดงมาแหละ ตอนแรกสุดอะ จะขอพรหรืออะไรอะหรือว่าเอาของมาถวายอะมาถวายตรงนี้ก่อนเนอะแล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นน่ะจะจุดประทัดต้องไปอีกที่หนึ่ง ตามมา โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเราไปวางของถวายกันที่โต๊ะก่อน วันนี้เราก็มีประทัดกับไข่ต้มเนอะเราเราก็เอามาวางถวายตรงนี้ก่อนเนี่ยจุดวางของขอพรแก้บนอะไรก็ตรงนี้เสร็จถ้าสมมติว่าใครมีไก่ก็คือหลังจากเอ่อถวายเสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงข้างๆตัวกำแพงนะ อ่ะตามมา ไปหาพื้นที่ว่างกัน หลังจากเราวางของถวายเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปจุดธูปด้านในสักการะไอ้ไข่กัน สำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าจะต้องมาอะไรนะแก้บนก็คือจุดธูปหนึ่งดอกถ้าขอพรใหม่ก็สามดอก ป่ะ หลังจากที่ตรงนู้นเราไหว้แก้บนหรือว่าขอพรใหม่แล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก็มาในอุโบสถเพื่อมา ไหว้ขอพรต่างๆต่อเนอะ เห็นเขาว่ากันว่าไอ้ไข่องค์นี้เป็นองค์จริงก็คือเขาจะห้ามปิดทองส่วนส่วนองค์อื่นที่เราปิดทองได้เนี่ยเป็นองค์จำลองขึ้นมาให้เราได้สักการะบูชาแล้วก็ปิดทองกันอันนี้ก็เสร็จภารกิจการไหว้แล้วเนอะแล้วเดี๋ยวเราไปเอาประทัดเพื่อไปจุดกันมันจะค่อนข้างไกลเนอะก็ถือไปแล้วก็ไปขึ้นรถแล้วก็ค่อยไปตรงสถานที่จุดเอาตามมา ถึงที่จุดประทัดแล้วก็จากตรงที่เราไปแก้บนตรงนั้นใช่ป่ะแล้วเราก็เอาประทัดเนี่ยเพื่อที่สำหรับพอเราทำพิธีแก้บนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอาประทัดมาจุดที่นี่แล้วข้างในประทัดอะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงก็จะมีผ้ายาวๆอย่างนี้ก็จะมีเลขสามหลักสองหลักก็เอาไปแทงกันไปเผื่อใครจะดวงดีนะจ๊ะ <laughs> โอเค ไปจุดประทัดกันดีกว่ามันจะเป็นรอบๆนะบางถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากไม่ขี้เกียจรอที่จะอยู่ฟังประทัดที่เราจุดก็ฝากน้องเขาไว้ก็ได้โอเคตามมา นี่รถกำลังขนประทัดที่กำลังจะจุดรอบบ่ายสองเนี่ยขึ้นไปเดี๋ยวพวกเรามารอชมกันดีกว่าจะได้ปังๆนะจ๊ะ <laughs> โอ้จังจะปังแล้วนะเตรียมตัวความปังเลย ปังมาก โอเคจบภารกิจกันแล้วนะปังๆกันทุกคนเลยนะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรรีวิวเก๋ๆเที่ยวเล่นคาเฟ่ชิคๆกันดีกว่าเอ้าไป